สวัสดีครับพ่อชัยครับ
อ่ะหุ่งเฮืองใสเหลื่อมลูกล่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ตัวผมเองก็มาติดตามความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อชัยครับในงวดของวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสิบแปด ครับ อ่าสำหรับคลิปแรกของพ่อชัยผมก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายครับเอาพ่อฝันตั้งแต่มื้อไหนนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะลูกหล่ะ
อ๋อก็เพิ่งฝันเนาะ
ครับ ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเริ่มเบ้าฝันเลยเนาะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ก็นี่ล่ะพ่อก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดภารกิจในบ้านในหยังเสร็จแล้วก็อาบน้ำกินข้าวเข้านอนล่ะนอนเสือไปก็เจ้าของได้ฝันว่าผู้ใหญ่ผู้ช่วยตุลาการหมู่บ้านทางอำเภอนี่ได้ประกาศรายชื่อว่าให้พ่อนี่ไปหับเอามหิงสาหรือว่าโคกระบือนั่นแหละ
อืมครับ
ของพระราชทานเพิ่นแจกให้แต่เป็นโครงการของพ่ออยู่หัวรอเก่าเพิ่นว่าจังซั่นนะ
ครับ
แต่พ่อก็บ่ฮู้ว่าพ่อไปหับไปเอาหม้องใดพ่อก็บ่ฮู้แต่ว่าหนึ่งในคนร้อยกว่าคนนั่นคนหลายแฮงเดะเออคนหลายแฮงแต่บ่ฮู้ว่าสถานที่ใดนะเพิ่นก็ได้ประกาศให้พ่อย่างเข้าไปย่างเข้าไปเอาบัดนี้แต่ว่ารถขนมหิงสามานั่นจอดเป็นแถวเทิงงัวเทิงควายนั่นล่ะ
ครับ
คนเป็นร้อยๆคนโกลาหลอยู่แต่พ่อก็ย่างเข้าไปนำชื่อเพิ่นประกาศบอกมันสิมีผู้หนึ่งมาจูงมือพ่อเข้าไปไปเบิ่งอันโคนะเบิ่งโคเบิ่งกระบือนะ
อืม ครับครับ
เพิ่นก็ว่าให้พ่อเลือกเอาพ่อก็บ่ฮู้ว่าสิเลือกตัวใดพ่อก็เลยยกมือสาธุก้มกราบลงสามเทื่อว่าถ้าแม่นว่าผู้ขามีบุญมีวาสนากับมหิงสาเหล่านี้สิมาเฮ็ดให้ชีวิตของพ่อรุ่งเรืองใสเหลื่อมเจริญงอกงามก็ขอให้มหิงสาสองตัวนี่เดินออกมาหาพ่อจากรถออกมา
ครับ
พ่อก็เลยก้มกราบลงสามเทื่อบัดนี้พ่อกราบแล้วพ่อก็อธิษฐานแล้วบัดนี้งัวตัวนั้นก็ย่างออกมาหาพ่ออีหลี
ครับ
ย่างออกมาพ่อก็เลยจับเสือกไว้สองตัวนั่นล่ะจับเสือกไว้สองตัวพ่อเลยจูงลงจากรถมาก็บ่ดื้อบ่ดองเด้ในความฝันน่ะพ่อก็เลยมาผูกไว้ผูกไว้แล้วพ่อเห็นเบอร์หูมันนั่น
ครับ
เบอร์ในหูข้างแปดสองหก
อืม
งัวตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งน่ะก็คือเจ็ดเก้าแปดงัวสองตัวนั่นน่ะ
ครับ
พ่อก็เลยว่าเอ๊ะคือว่ามันสิมีโชคมีหมานอันใดบ่จังพ่อตั้งจิตอธิษฐานพ่อก้มกราบลงงัวแล้วพ่อก็ตั้งจิตอธิษฐานไปหางัวของพระราชทานนี่สองตัวนี่ที่ย่างออกมาหาพ่อสองตัวเลยเด้
ครับ
ครับย่างออกมาโดยที่ว่าบ่ได้ไปจับเสือกไปสูนเสือกเพิ่นเด้เพิ่นย่างออกมาพ่อก็เลยจับเอาอะนะ
ครับ
จับเอาในรถแล้วก็จูงลงมาก็ผูกไว้
โอ้
ครับแต่ว่าพอเห็นเบอร์หูตัวที่หนึ่งนั่นแปดสองหกตัวที่สองก็คือแปดเก้าเอ้ยเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าแปดไหมว่ามันเจ็ดแปดเก้าตัวที่สองนะเจ็ดเก้าแปด
ครับ เจ็ดเก้าแปด
ตัวที่สองครับตัวที่หนึ่งก็คือแปดสองหก
ครับ อืม
ในหูนะ
ครับครับ
พ่อก็ได้จับผูกไว้แล้วก็เอาหญ้าเอาหยังให้กินเพิ่นก็เฮ็ดหลักฐานธุรการเพิ่นเอิ่นไปเฮ็ดหลักฐานหยังเบิดแล้วก็ตั้งจิตไปปรารถนาเอาว่าให้ผู้ขานี่มีความอุดมสมบูรณ์หลังจากผู้ขาได้พระโคสองตัวนี้มาแล้วนั่นนะก็โดยความดีใจก็เลยตื่นมาตื่นมาก็มาพิจารณาเบิ่งเลขมันสิมาคือว่านี่บ่คือจังได
ครับ
นี่ครับ
อันนี้พ่อก็เว้าตาม
ตามความฝัน
เหตุ เหตุการณ์ที่ฝันเห็น
ครับผมตามความฝัน
ครับ แปลว่าในรอบนี้นี่พ่อเห็นเลขนี่สอง สองหาง
ครับผมเพราะว่างูโคนั่นสองตัวพระโคได้มาสองตัวโคแจก
ครับ เป็นเลข เป็นเลขสามตัว
แม่นเลขสามตัวถึงสองในเบอร์หูนะบ่มีเบอร์หยัง
อ๋อ ครับ เพราะว่า เพราะทุกครั้งแต่ละงวดนี่พ่อจะให้เลขสองตัวนำเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ อืม ไอ้ในความฝันนี่คือเป็นโครงการของในหลวง อ่า
ว่าเขาแจกโครงการงัวธนาคารโคกระบือให้หยังล่ะเป็นโครงการหลวงนะ
ของ ของในหลวงรเก้าบ่ครับ
ครับรเก้าครับผม
อ๋อ ก็คือ อ่า พ่อรเก้า
แม่น
ในหลวงรเก้าของ อ่า ของเราเนาะ ที่ท่านสวรรคตไปแล้ว
แม่นครับผม ครับ
ก็คือโครงการนี้
ครับ
ครับ แล้วก็ อ่า ให้ชาวบ้านไปรับ อ่า
โคกระบือ
โคกระบือ
ครับ
ก็ ก็คือมีทั้งโคแล้วก็กระบือครับ
แม่น
แต่พ่อชัยนี่ก็คือได้ไปด้วย แล้วก็
ครับ
มีคน อ่า มาจูงแขนไป
ครับจูงแขนไปหับเอาพระโคสองตัวนะพ่อก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ ครับ คราวนี้พ่อชัยก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ
ถ้า อ่า วัวตัวไหนหรือว่าโคตัวไหนที่จะมาอยู่ด้วยกับตัวเอง
แม่น ครับ
ครับ ก็ให้ออกมา
ให้นางมาหา
เพิ่นก็ออกมาจริงๆครับ
ออกมาจริงๆสองตัวครับผม
อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือความฝันเนาะพ่อเนาะ
แม่นความฝัน
ครับ สิ่งที่พ่อชัยเพิ่นฝันครับ
ครับ
อันนี้งัวนะครับ บอกง่ายๆคืองัวเนาะพ่อเนาะ
พระโคครับงัวนั่นล่ะครับผม
ครับ อ่า เดินมาหาพ่อชัยสอง สองตัวครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วคุณพ่อก็เลยจับเอาเชือกไว้
แม่นก็จับเอาเชือกไว้แล้วก็จูงลงจากรถหลังจากพ่อนี่ก้มกราบอธิษฐานไปแล้วว่าถ้าแม่นว่าพระโคหรือว่ามหิงสาอยู่ในรถนี่ตัวใดสิเป็นของพ่อก็ขอให้เดินออกมาหาพ่อเลยพ่อก็ตั้งจิตก้มกราบไปสามเทื่อ
ครับ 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 ครับ
โคสองตัวนั่นก็ย่างออกมาย่างออกมาจนสิสุดรถได้พ่อก็เลยจับเอาเสือกนั้นลงมาจากรถแล้วก็มาผูกไว้
ครับ
ครับแต่ว่าเบอร์หูนะครับเบอร์หูก็คือแปดสองหก
คุณ ครับ คือตัวตัวนี้มั้งครับพ่อ
ตัวแรก แม่นครับผม
นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
ที่คุณพ่อบอกครับ
ครับ
แปดสองหก ครับ
ครับ
ระหว่าง แปดสองเก้า เนาะครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ เจ็ดเก้าแปด ระหว่าง เจ็ดหกแปด ครับ
ครับ
ครับพ่อ ขอเบิ่งน้ำมองครับ
ครับนี่คือเบอร์หูของพระโคที่พ่อได้ได้แจกในความฝันนะ
ครับ
ครับผม
คุณพ่อก็เลยว่าสิยึดเอา ตัวเลขตามที่คุณพ่อเห็นเนาะ
แม่น
ครับ
ครับผม
ส่วนอ่าปริศนาในความฝันครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้ามา
ครับลองวิเคราะห์เบิ่งพระโคสองตัวนั่นล่ะครับ
ครับ
ที่เบอร์หู
บางบางท่านอาจสิว่า สี่สอง
ครับ
หรือว่าตีเลขแตกต่างออกไปก็ได้
แม่น
ครับ
ครับผม
แต่สำหรับพ่อชัยคือยึดเอาตัวนี้เลย
ครับผมยึดตัวนี้เลยเพราะว่าแน่เมืองแล้วนี่ หมายถึงว่า ตอนที่พ่อตั้งจิตอธิษฐานก้มกราบมันเป็นไปบ่ได้ที่พระโคสองตัวสียางออกจากรถเดินมาหาพ่อนั้นเป็นไปบ่ได้แต่ว่า
ครับ แต่แต่เรื่องจริงก็มาบ่ได้
มาบ่ได้แต่ว่าจิตนี่
ครับ
มันคล้ายๆว่าเฮานี่ มีจิตสัมผัสไปหาเพิ่นให้เพิ่น เดินตรงมาหาวีวีเลยนะครับผมนี่แหละพ่อก็ยังแปลกใจอยู่
ครับ อืม ครับครับ
ครับ
แปลว่าฝันนี่เป็นฝันที่ดีมากเลยเนาะครับพ่อ
เป็นฝันมงคลลูกหลา
ครับ
ฝันมงคล
อืมเพราะว่าปกติในเรื่องจริงคุณพ่อชัยเพิ่นก็เป็นประธาน
โคกระบือ
โคกระบืออยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับ อืมพ่อก็มาฝันในลักษณะแบบนี้
แม่น
ครับขอให้ตัวเลขที่คุณพ่อฝันเห็นครับ
ครับ
อ่าท่านผู้ชมนำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ ได้เงินได้ทองเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับก็ขอให้รุ่งเรืองใสเหลื่อมสุผู้สุคนครับผม
ครับครับ ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อครับ
แม่นครับผม
ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วก็คือพ่อชัยฝันเห็นเลขที่อ่า หูของ
พระโค
พระโคครับท่านผู้ชมครับก็คือแปดสองหกกับเจ็ดเก้าแปดครับ
ครับผม ครับผม
ก็ลองพิจารณาดูครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี เนาะครับสำหรับงวดนี้ครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบแปดครับคุณพ่ออวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี นะครับผม
ครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิอยู่แห่งหนตำบลใดจังหวัดใดประเทศใดได้หลุดพ้นจากบ่วงมาร ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
สาธุครับพ่อขอบคุณครับ